สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนในบ้านของเรา มีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ